บัดนี้ชีวิตก็เหลือสั้นเหลือน้อยแล้ว ชีวิตก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องของความมั่นคงจีรังยั่งยืนเป็นแต่เรื่องสมมุติ เป็นแต่เรื่องที่หลอกลวงให้เราเข้าไปยึดให้เราเข้าไปเอาเป็นเอาตายในที่สุดเราก็ไม่ได้อะไรจากสิ่งต่างๆที่เราได้เข้าไปยึดเข้าไปเกี่ยวนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราคลายเมื่อคลายออกแล้วธรรมะก็จะเกิดขึ้น ความผ่องใสในจิตใจก็จะเกิดขึ้น ความสงบก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราบำเพ็ญเพียรบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้บุญได้กุศลอันบริสุทธิ์ได้ที่สำคัญจะได้อย่างมากมายก็คือได้การเปลี่ยนแปลงจากเราที่จะเป็นปุถุชนที่มีแต่ความเล่าร้อน มีแต่กองกิเลสกลายเป็นคนมีศีลมีธรรมกลายเป็นคนมีสติมีปัญญาในที่สุดเราก็กลายเป็นอริยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นของที่หาได้ยากในจักรวาลสิ่งที่หาได้ยากในจักรวาลก็มีพระพุทธเจ้าพระธรรมและอริยสงฆ์อริยสงฆ์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นพระสิสงฆ์องค์เจ้าเป็นมนุษย์ทั่วไปทั้งหลายทั้งปวงแต่เป็นผู้ที่หมดกิเลสเป็นผู้ทำตัวให้นั้นพ้นจากอำนาจแห่ง ความยึดมั่นถือมั่นกลายเป็นบุคคลที่มีบุญมีบารมีเหมือนกับนางวิสาขาก็มีครอบครัวแต่จิตใจก็เป็นไปเป็นไปเพื่อความผ่องใสมีพระรัตนตรัยไม่ทำผิดไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่มีความโลภไม่มีความปรารถนาไม่มีความคิดที่อยากจะใช้ชีวิตเสเพทำชีวิตให้ตกต่ำไม่มีอะไรที่จะเป็นไปเพื่อการสร้างกองกิเลสจะเป็นไปเพื่อการสร้างบุญสร้างกุศลในฐานะที่เป็นปุถุชนในฐานะที่เป็นฆราวาสก็ยังสามารถเป็นบุคคลที่มีการพัฒนาจิตใจได้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ได้เปลี่ยนแปลงจิตใจไปก็ถือเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ดวงวิญญาณก็จะได้บุญได้กุศลจากบรรดาผู้คนที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจไปแต่บางคนนั้นไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงยังคิดที่จะใช้วิถีชีวิตเหมือนเดิมเดิมเคย สนุกสนานอย่างไรก็จะสนุกสนานอย่างนั้นเคยจะใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอย่างไรก็ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอย่างนั้น เป็นคนขาดสติมีแต่อารมณ์อย่างเดียวก็จะใช้แต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งจะไม่ยอมคิดที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการกินการเดินการนั่งการนอนการใช้ชีวิตในการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะเป็นอย่างเดิมที่มาตกลงที่จะมาแก้ที่จะมาถือศีลสองสามเดือนแล้วให้ให้ชีวิตนั้นกลับไปเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับเคยที่เจริญรุ่งเรืองนั่นก็แปลว่าเป็นผู้ปรารถนาอยากจะ ดำรงชีวิตในฐานะของความมัวเมาของความตกต่ำหากเป็นผู้มีสติมีปัญญาก็จะรู้ว่าโอกาสอันยิ่งใหญ่ก็คือการที่เราได้มีโอกาสมาบำเพ็ญเพียรเราจะได้เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนพฤติกรรมกลายเป็นผู้ประเสริฐกลายเป็นผู้ที่ผู้คนและเทพเทวดาทั้งหลายให้ความรักให้ความเคารพให้ความศรัทธามนุษย์ด้วยกันเองจะให้เกิดความเกรงใจและให้เกิดความ นับถือเพราะการประพฤติปฏิบัติการบำเพ็ญเพียรที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยอำนาจแห่งกิเลสที่หมดไปก็จึงเป็นผู้ประเสริฐแต่หลายคนนั้นไม่ได้ปรารถนาปรารถนาจะใช้ชีวิตเหมือนดังเดิมเคยสนุกสนานเคยดื่มเคยกินเคยเล่นการพนันเคยใช้ชีวิตมั่วสุมเคยใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายเคยใช้ชีวิตแบบเป็นไปเพื่อความอำ เพลินใจตามอำอำนาจแห่งกองกิเลสก็จะขอกลับไปให้เป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนเดิมให้ขอเป็นผู้มีความยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีเหมือนเดิมไม่ได้มีธรรมะใดๆที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะที่บำเพ็ญเพียรในขณะที่แก้ไขในขณะที่กำลังตกลงกันนี้ก็จึงเป็นแต่กองกิเลสก็จึงไม่ประสบผลสำเร็จวิญญาณนั้นได้บุญกุศลจากบรรดาผู้คนที่ มีจิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองก็เหมือนกับได้ของที่เน่าของที่เสียของที่มีแต่ ปฏิกูลของที่มีแต่อาสวะทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ความบริสุทธิ์ไม่ได้ความประเสริฐแตกต่างจากบุคคลที่เมื่อมาประพฤติปฏิบัติจิตใจผ่องใสค้นหาสัจธรรมทำเพื่อการปล่อยวางทำเพื่อการพ้นทุกข์บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้ของอันบริสุทธิ์ของอันมีค่าของอันมี ประโยชน์เป็นเทศนินจินดาเป็นของที่หาได้ยากและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้ของอันประเสริฐของบริสุทธิ์ของอันมีค่าแล้วก็จะได้บุญได้กุศลได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีเขาก็จะมีความสุขเขาจะไปพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองแต่บางคนนั้นไม่ได้มีอะไรให้เขาเลยเขาก็ไปไม่ได้เพราะมีแต่ความคุ้นคิดมีแต่ความขี้เกียจมีแต่ความเบื่อหน่ายมีแต่ความท้อแท้มีแต่ความหลงไหลจากจะกลับไปใช้ชีวิตสนุกสนานตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นไปด้วยอำนาจแห่งกองกิเลสเป็นไปด้วยความสงสัยง่วงเหงาหาวนอนเป็นไปด้วยความอาฆาตพยาบาทไม่พอใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟุ้งซ่านตลอดเวลาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลบรรดาผู้คนและดวงญาณทั้งหลายทั้งปวงจะไม่ได้รับอะไรจากผู้ประพฤติปฏิบัติแม้ว่าจะกรวดน้ำทุกวี่ทุกวันก็ไม่ได้อะไรเพราะของที่ได้เป็นของเสียของเน่าเป็นของที่ไม่มีประโยชน์เป็นของที่ไม่ได้ทำให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลที่จะไปเกิดขึ้นได้หลายคนนั้นก็จะได้เป็นผู้พิจารณาว่าแท้ที่จริงแล้ว หลาย หลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำไปเอาอาจจะไม่ได้ทำด้วยใจที่จดจ่อทำใจด้วยความเคารพใจที่เกิดความรู้ซึ้งและซึ้งในพระธรรมในคำสั่งสอนการที่ได้มาบวชนั้นก็ถือเป็นสัญลักษณ์เรียกว่าเป็นพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าได้ฝากไว้กับบรรดาผู้คนทั้งหลายที่เรียกว่าพุทธบริษัทประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่เราเป็นผู้ที่มีความหมายเราเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าได้ฝากหวังไว้ให้ช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นผู้ที่จะดูแลในเรื่องของสมบัติอันยิ่งใหญ่ก็คือพระธรรมคำสั่งสอนแต่ผู้ดูแลกลับไม่เห็นคุณค่าผู้ดูแลกลับไม่ได้ทำตัวให้เป็นผู้ประเสริฐผู้ดูแลกลับเป็นผู้ที่ทำตัวให้ผิดพลาดเสียหายนี่ก็จึงเป็นที่มาว่า เรานั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการมาบวชไม่ได้ทำให้เกิดเป็นคุณค่ากับตัวเองไม่ได้คุณค่ากับบรรดาดวงวิญญาณและบรรดาผู้คนที่ปรารถนาที่อยากจะได้ บุญกุศลจากเรารวมกระทั่งถึงเจ้ากรรมนายเวรก็จะพากันเสียอกเสียใจเด็กน้อยทั้งหลายทั้งปวงที่ปรารถนาจะได้ไปเกิดปรารถนาที่จะได้ภพภูมิที่ดีก็ไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เพราะบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ได้ตั้งใจไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เห็นความสำคัญก็จึงกลายเป็นเสียเวลามาด้วยกันทั้งคู่และก็เสียความรู้สึกเราทั้งหลายจะได้เป็นผู้เข้าใจเพราะบางคนนั้นก็จะพูดว่ามาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเสียเวลาเสียเงินเสียทองและก็เป็น <coughs> สิ่งที่เหมือนกับหลอกลวงกันเราไม่เคยคิดว่าไม่มีใครมาหลอกใครเรามาด้วยความสมัครใจเรามาด้วยการปรารถนาที่จะพัฒนาเพื่อให้หมดเวรหมดกรรมเรามาเพื่อให้ดวงวิญญาณเขาได้ไปเกิดเรามาเพื่อให้เราจะได้หมดปัญหาในชีวิตเราจะได้เปลี่ยนแปลงมีทั้งสติมีทั้งปัญญามีทั้งบุญมีทั้งความเป็นสิริมงคลเข้าในตัวเราไม่ใช่มีใครบังคับเราเราก็ไม่ได้มีอะไร <coughs> เราก็ไม่ได้มีอะไรที่เรียกว่าทำให้เกิดความ <coughs> มั่นคงในจิตใจก็มีแต่การบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติตามที่พวกเราทั้งหลายได้มาเปลี่ยนแปลงณสถานที่แห่งนี้หลายคนนั้นก็ได้ไปพูดได้ไปกล่าวได้ไปบอกโดยที่ไม่มองตัวเองว่าตั้งแต่เรานั้นเข้ามาอยู่ในพระธรรมนั้นเราเคยได้ตรวจสอบบ้างไหมว่าอุปนิสัยของเราที่มีความโกรธนั้นเป็นของดีหรือของไม่ดีถ้ามีแล้วมันทำไมถึงยังมีอยู่ทำไมถึงจะหมดไปเรานั้นจะเปลี่ยนแปลงให้ลดน้อยถอยลงให้หมดจากใจได้ไหมเพราะความโกรธนั้นเป็นสิ่งที่เดือดร้อนเสียหายความโกรธนั้นเป็นที่มาของความทุกข์ยากลำบากเป็นของการกระทำที่จะต้องผิดพลาดผิดพลั้งและก็จะกลายเป็นเวรเป็นกรรมเราก็ไม่เคยตรวจสอบเราก็ไม่เคยที่จะเข้า <coughs> ตรงกับความยุติธรรมเราจะเข้าข้างตัวเองตลอดเวลาว่าเราดีแล้วเราเป็นผู้ประเสริฐแล้วเราเป็นผู้มาแก้ไขแล้วแต่เราไม่ได้ดูนิสัยเพราะบรรดามนุษย์ที่มีปัญหาก็คืออุปนิสัยทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นคนโลภไม่เป็นคนตนีทีเดียวเป็นคนขี้อิจฉาริษยาเป็นคนที่เรียกว่ามักง่ายเป็นคนสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นคนมัวเมาไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มีอยู่ในตัวเราได้ได้ตำรวจได้ได้ตรวจตาเราได้พิจารณาให้ความเป็นธรรมหรือเปล่าว่ามันเป็นของดีเป็นของประเสริฐเป็นของที่ทำให้เจริญหรือเป็นของที่ทำให้ตกต่ำทำให้เสียหายทำให้จะต้องผิดพลาดผิดพลั้งจะต้องทำให้จะต้องเวียนว่ายตายเกิดมีเวรมีกรรมเราไม่ได้พิจารณาเราไม่ไตร่ตรองเราเอาแต่เพียงว่าเรามาทำแล้วตามสัญญาเหมือนไปเรียนในในโรงเรียนแล้วทำไมเราไม่ได้มีความรู้มากมายเพราะเราไม่ได้ตั้งใจเรียนเราไม่ได้ตั้งใจพิจารณาการเรียนนั้นก็จะต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้จิตใจที่ทุ่มเท ใช้ความจริงใจใช้เห็นความสำคัญว่าสิ่งที่เรากำลังศึกษาเล่าเรียนนั้นจะมีหนทางใดที่จะทำให้เกิดประโยชน์มีอะไรที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอะไรนั่นมีสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้สนใจใส่ใจเข้าห้องเรียนก็เข้าเหมือนกับชาวบ้านเขาแต่ความรู้ไม่เข้าหัวความสามารถไม่ได้ติดตัวไม่ได้ติดใจไปไม่ได้ใช้จิตใจที่เข้มแข็งไม่ได้จิตใจที่จดจ่อไม่ได้เห็นความสำคัญไม่ได้เป็นผู้รู้ซึ้งว่าการบำเพ็ญเพียรนั้นก็คือการต้องทุ่มเทจิตใจการจดจ่อเข้าไปหาความเป็นจริงหาหาประโยชน์ให้ได้ในการที่เราทำอะไรต่างๆหลายคนนั้นไม่ประสบผลสำเร็จชีวิตก็เพราะว่าทำสิ่งใดแล้วก็ขอให้ทำไปทีขอให้ทำไปอย่างนั้นขอให้ทำไป ลักษณะว่าทำตามหน้าที่ไม่ได้ทำด้วยจิตใจไม่ได้ทำด้วยการจดจ่อไม่เห็นความสำคัญไม่ได้ใช้สติและไม่ใช้ปัญญาในการพิจารณาเรื่องและสิ่งต่างๆที่เราทำก็จึงกลายเป็นบุคคลที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากไม่ว่าจากการเรียนจากการทำมาหากินหรือจากการบำเพ็ญเพียรเพราะไม่ได้เอาใจเข้าไปจดจ่อไม่ได้เอาใจเข้าไป <coughs> ศึกษาเล่าเรียนพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับมนุษย์ดังนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจบจากสถาบันใดๆก็จะมีคนประสบผลสำเร็จสูงสุดและบางคนก็ไม่ประสบผลสำเร็จใดๆเลยแล้วจะมาว่าสถาบันว่าโรงเรียนมหาวิทยาลัยนี้ไม่ดีเลยเพราะเราไม่ได้ประสบผลสำเร็จแท้ที่จริงแล้วเราไม่เคยดูตัวเองเราไม่เคยใช้ปัญญาเราไม่ได้รู้ว่าบางครั้งบางคราเราก็ต้องโทษเรื่องของกรรมในอดีตเราทำเวรทำกรรมไว้มากมายเราจึงไม่มีจิตใจเราจึงไม่มีความรู้และมีการพัฒนาเพราะเวรกรรมต่างๆที่เราทำไว้นั้นมาปิดมากั้นมาขวางรวมกระทั่งถึงในปัจจุบันเราก็ไม่มีความสนใจใส่ใจที่จะทำให้เกิดการพัฒนาสูงสุดหาวิธีแก้ไขหาวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นการพัฒนาให้เจริญสูงสุดบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นถ้าเป็นผู้มีอุปนิสัยโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้โทษสถานที่โทษหลักสูตรหรือโทษพิธีการพิธีกรรมหรือโทษ แนวทางต่างๆที่เราเองนั้นไม่ได้ประสบผลสำเร็จก็ถือว่าเป็นคนไม่ยุติธรรมเป็นคนสร้างเวรสร้างกรรมไม่เคยพิจารณาตัวเองทำไมหลายคนถึงประสบผลสำเร็จทำไมหลายคนถึงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นเขาทำเพราะอะไรเขาทำเพราะด้วยความศรัทธาเขาเห็นคุณค่าเขาทำด้วยความจริงใจเขาทำด้วยการศึกษาเล่าเรียนเขาทำด้วยการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงแล้วเขาเห็นคุณค่าเขาก็จึงได้ประสบสำเร็จนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะต้องตั้งสติหลายคนก็เที่ยวพูดไปว่าเออไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลยเสียเวลาอย่าได้มายุ่งเกี่ยวเลยไปหาวิธีอื่นนั่นก็คือวิธีที่จะต้องไป ดิ้นรนต่อสู้หากไม่มีวิธีที่บริสุทธิ์ด้วยการบำเพ็ญเพียรแล้วก็คงจะหาความสำเร็จได้ยากเพราะเราจะใช้เงินจะใช้อำนาจใดๆไปซื้อความสำเร็จมาไม่ได้เราต้องใช้อำนาจแห่งความขยันหมั่นเพียรสติและปัญญาอินทรีย์ต้องประกอบไปด้วย <coughs> พละกำลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องศรัทธาเรื่องปัญญาเรื่องวิริยะเรื่องของสมาธิเรื่องของสติก็จะต้องมีให้ครบไม่ใช่เรานั้นจะไม่เอาอะไรเลยศรัทธาก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มีขอเพียงแค่ ให้ได้ทำไปวันๆนั่นก็จะเอาความสำเร็จนั้นก็เป็นไปได้ยากวันนี้เราก็จะได้เป็นผู้รู้เป็นความเข้าใจต้องตั้งสติถามตัวเองไม่งั้นจะเป็นเวรเป็นกรรมหลายคนก็เที่ยวโพธนาหลายคนก็เที่ยวบอกกล่าวไปว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีผลไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าอยากจะมีชีวิตเหมือนเดิมหรืออยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้ามีชีวิตที่เหมือนเดิมก็ต้องเป็นผู้ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ทำเหมือนเดิมก็จะเป็นชีวิตเหมือนเดิมชีวิตที่มีปัญหาแต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตดีขึ้นเราก็จะต้องเปลี่ยนอุปนิสัยค้นหาความเป็นจริงในที่สุดเราก็จะต้องบอกกับตัวเองว่าสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดไม่ถูกต้องสิ่งใดไม่เป็นประโยชน์เราต้องตัดเราต้องละเราต้องเลิกเราต้องกำจัดให้หมดไปเพื่อจะเปลี่ยนแปลงให้ในในทิศทางที่เป็นประโยชน์และเป็น <coughs> เป็นความสำเร็จอันสูงสุดนี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกอยากจะเตือนไม่มีใครบังคับบัญชาใครได้ไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะโรงเรียนครูไม่สามารถไปตามจ้ำจี้จ้ำไชไปดูที่บ้านว่าเธออ่านหนังสือหรือเปล่าเธอทำการบ้านหรือเปล่าเธอสนใจเธอใจเธอได้คิดพิจารณาหรือเปล่าเป็นเรื่องของนักศึกษาเท่านั้นที่ได้รู้แนวทางวิธีการวิชาแล้วต่างคนต้องต่างไปฝึกฝนต่างคนต้องไปตามให้เกิดความสำเร็จให้เกิดความชำนาญจะต้องใช้ <coughs> ประสบการณ์ก็จะต้องเป็นผู้ค้นคว้าหาวิธีการหากมีปัญหาก็มาตอบมาถามได้จะให้บรรดาสถานที่สถาบันหรือครูบาอาจารย์นั้นตามไปช่วยทำงานให้เราทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นี่ก็คือสิ่งที่ เราก็เคยได้เห็นในสังคมนี้เมื่อตัวเองนั้นไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ความสำเร็จก็จะโทษสถาบันก็จะโทษวิชาก็จะโทษคนที่ให้ความรู้ให้โอกาสไม่เคยคิดจะโทษตัวเองไม่เคยจะถามตัวเองและเป็นผู้ที่จะทำบาปทำกรรมสร้างเพิ่มขึ้นทำให้ทุกคนทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดความท้อแท้เกิดความเห็นผิดและเกิดความเข้าใจผิดจึงหมดโอกาสทำให้ตัวเองนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่จะพันธนาการตัวเองไว้ให้มีความตกต่ำให้มีแต่ความเสียหายและมีแต่ความเดือดร้อนบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงจงให้ความยุติธรรมกับทุกเรื่องถามกับตัวเองว่าเรานั้นเป็นผู้จริงใจหรือเปล่าเราเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจหรือเปล่าเราเป็นผู้เห็นความสำคัญหรือเปล่าเราทำด้วยความถูกต้องตามกฎระเบียบวินัยหรือเปล่าเราทำด้วยสติและปัญญาพัฒนาหรือเปล่าเราทำด้วยการปลงสลดสังเวชเข้าใจในสัจธรรมมากน้อยเพียงใดเราก็จะต้องเป็นผู้มีความยุติธรรมหากเราเป็นผู้เข้าใจในความเป็นจริงแล้วเราจะโทษใครไม่ได้เพราะบางคนก็ <coughs> ได้บรรลุธรรมได้เป็นอริยบุคคลบางคนก็ไปพระนิพพานได้บางคนก็ตกนรกเหมือนกับพระเทวทัตอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้วแต่ที่จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติกับหาเรื่องหาราวกับเป็นคนหา <coughs> แต่กิเลสอยากจะแข่งอยากจะขันอยากจะได้ความสบายอยากจะได้ลาภยศสรรเสริญอยากจะได้พฤติกรรมที่เป็นไปด้วยวิชาทางโลกนั้นก็จึงกลายเป็นสร้างเวรสร้างกรรมในที่สุดก็จึงกลายเป็นปามาสพระพุทธเจ้าใน หนทางแห่งการที่จะบรรลุธรรมก็ยุติก็หมดลงคุณธรรมที่มีอยู่ก็ลดน้อยหอยลงหายไปจนสิ้นกลายเป็นอาธรรมเกิดขึ้นในใจเมื่อเป็นอาธรรมแล้วก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมในที่สุดก็ตกไปตกนรกในอเวจีไม่ต่างกันกับบุคคลที่ไม่ได้สำรวจตัวเองแล้วคอยเที่ยวว่าคอยที่ที่จะปักปั๊มคอยที่จะตำหนิตีเตียนทั้งทั้งที่คนอื่นเขาก็ทำแล้วเจริญรุ่งเรืองนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเตือนไว้หลายคนนั้นก็เที่ยวไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมาและเสียเวลานั่นก็แปลว่าอุปนิสัยของตนเองนั้นไม่ได้พิจารณาไม่ได้ไตร่ตรองว่าตัวเองนั้นแหละเป็นผู้ที่เอาจริงเอาจังเข้าใจความหมายของการถือศีลบำเพ็ญเพียรเข้าใจคำว่าเป็นนักบวชมากน้อยเพียงใดนักบวชคือปล่อยคือวางคือเป็นผู้สละเป็นผู้ทิ้งเป็นผู้ไม่ให้อำนาจกิเลสพฤติกรรมทางโลกทั้งหลายทั้งปวงครอบงำเหมือนเดิมเราจะต้องเป็นผู้ปลดปล่อยเป็นผู้ปลงสลดสังเวชเป็นผู้เข้าถึงธรรมและในที่สุดก็จึงต้องเป็นผู้ที่ทำลายกิเลสนั่นก็แปลว่าเป็นนักบวชเป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นผู้ที่ชำระกายวาจาใจวันนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นผู้ใช้สติปัญญาอย่าได้เป็นผู้หูเบาอย่าได้เป็นผู้ใจอ่อนใจง่ายที่จะตามความคิดเห็นของผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เรียกว่าไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้มี <coughs> ความสำเร็จใดๆนั่นก็ต้องดูว่าคนพูดนั้นคนที่คิดคนที่แสดงความคิดเห็นคนที่บอกกล่าวนั้นเป็นคนอย่างไรยังมีกิเลสอยู่ยังไม่หาความเป็นจริงยังไม่ได้ตั้งใจที่จะทำหรือไม่มีความรู้หรือเป็นคนที่ใช้อุปนิสัยเหมือนเดิมรวมกระทั่งถึงยังเป็นคนมีกรรมมากมายและกรรมนี้ก็จะพัฒนากรรมต่อไปจะกลายเป็นคนที่จะต้องเดือดร้อนไม่ได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดก็เป็นสิ่งที่จะได้เตือนตนเตือนใจไว้คำถามทั้งหลายทั้งปวงหากเรามีในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรก็ยังมีคนพอจะตอบคนที่จะอธิบายคนที่จะให้ความรู้ได้อยู่ที่เราว่าจะถามอยู่ที่ว่าเราจะขอความรู้มากน้อยเพียงใดเราไม่ถามทั้งทั้งที่เราก็ไม่รู้แล้วก็จะมาปักปำว่าวิชาความรู้นี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าเราไม่รู้เราไม่รู้นั้นบางทีสติปัญญาเราก็ไม่ถึงบุญบารมีเราก็ไม่ได้วิธีการเราก็ผิดเราก็ยังใช้วิธีการเดิมๆที่ไม่ได้ประสบสำเร็จประสบผลสำเร็จแต่เราก็ยังดื้อดึงที่จะทำในสิ่งต่างๆต่อไปก็กลายเป็นความไม่สำเร็จและจะมาโทษและจะมากล่าวและจะมาตำหนิติเตียนนั้นเป็นความ ไม่ยุติธรรมรวมกระทั่งถึงเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดเป็นเป็นเป็นเวรเป็นกรรมติดตัวไปบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เข้าใจว่าเรามาประพฤติปฏิบัตินี้ความหมายของพวกเราก็คือนักบวชนักบวชก็คือบวชจิตบวชใจเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการพัฒนาเป็นการทำลายกิเลสเป็นการ สร้างบุญการสร้างกุศลด้วยการเอากิเลสที่มีทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ออกให้หมดและเป็นผู้มีจิตใจผ่องใสเป็นผู้มีบุญมีกุศลเป็นผู้มีสติมีปัญญาเป็นผู้มีระเบียบมีวินัยและเป็นผู้มีความเข้มแข็งในจิตใจในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้พ้นทุกข์บรรลุธรรมอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้พัฒนาไปตายไปแล้วจะได้รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ตายไปแล้วก็จะมาระลึกถึงว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ประเสริฐสูงสุดเป็นวิธีการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนเป็นวิธีการที่บรรดาอริยสาวกรวมกระทั่งถึงพระอรหันต์ก็เดินกันด้วยวิธีนี้ไม่ได้เป็นวิธีเป็นพิสดารและเป็นวิธีที่ทำให้เสียหายเสียโอกาสเป็นการชำระจิตใจตัวเองนี่ก็จะกลายเป็นผู้ที่เห็นคุณเมื่อเราตั้งใจจากกันไปนี่ก็เป็นสิ่งที่จะเตือนไว้บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีบุญกุศลได้จะเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เป็นคำพัฒนาสู่การเป็นอริยบุคคลบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายก็จะพากันเมตตาช่วยเหลือปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเทศวงคนวิชาคนพันความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคทั้งหลายให้มาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีได้เป็นใดๆทั้งสิ้นให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ให้ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีและสติปัญญาได้เข้าถึง โชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด